สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Joonner My มีคำถามสำคัญเกี่ยวกับตัวละครสำคัญอีกหนึ่งตัวที่จะอยู่ใน Spider-Man Brand New Day ครับ กับคำถามที่ว่าทำไมฮักถึงอยู่ในหนังเรื่องนี้ ผมเองมัวแต่อัปเดต Avengers Doomsday ไปซะเยอะ ลืมคิดถึงประเด็นนี้ไปเลย จากข้อมูลที่รวบรวมมาต้องบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆ ถึงการที่ฮักจะมาอยู่ร่วมจอเดียวกันกับ Spider-Man บอกเลยตรงนี้ครับว่าการที่เขาจะมาโผล่ตรงนี้ได้ เหตุผลที่เขาจะอยู่ในหนังเรื่องนี้ นั่นก็เพราะว่าตัวของฮักนั้นจำ Spider-Man ได้ว่าเป็น Peter Parker ไปดูรายละเอียดกันครับ นักแสดงอย่าง Mark Ruffalo ครับ ได้รับการยืนยันว่าจะเข้าร่วมแสดงในภาพยนตร์ Spider-Man Brand New Day ตั้งแต่ช่วงแรกๆของการเริ่มต้นโปรเจกต์นี้ ร่วมกับคนอื่นๆอย่างจอห์นเบอร์ทอลที่จะรับบทแฟรงค์คาสเซิลแล้วก็ไมเคิลแมนโดที่จะมารับบทเป็นแมกกาแกนหรือสกอร์เปียน แล้วก็ตัวละครปริศนาอย่างเซดี้ซิงค์รวมไปถึงข่าวลือล่าสุดของการมาของตัวละครที่คาดว่าจะเป็น big boss ของหนังเรื่องนี้อย่างมิสเตอร์เนกาทีฟนั่นเอง แน่นอนครับว่าประเด็นสำคัญของหนังเรื่องที่ สี่ ของ Spider-Man ครั้งนี้ Peter Parker ยังคงเป็นฮีโร่ที่ไม่เปิดเผยตัวตน และเป็นคนแปลกหน้าสำหรับคนที่เขารักในอดีต ซึ่งเป็นรายละเอียดของโครงเรื่องสำคัญที่ประธานใหญ่อย่างเควินไฟกี้ยืนยัน การคาดเดาเกี่ยวกับตัวละครฮักจึงพุ่งประเด็นไปในเรื่องของความจำนั่นเอง มีข่าวลือมาตั้งแต่ช่วงแรก ๆ แล้วว่าฮักที่จะปรากฏตัวในภาพยนตร์เรื่องนี้จะไม่ใช่ร่าง Smart Hulk จาก Avengers Endgame หรือ She-Hulk แต่จะเป็นร่าง Savage Hulk สุดคลาสสิกที่เราได้เห็นตั้งแต่ The Incredible Hulk มาจนถึงตอนต้นของ Infinity War ซึ่งเรื่องนี้ก็มีข้อมูลออกมาจากของเล่นที่เกี่ยวข้องกับหนังเรื่องนี้อย่าง Marvel Legends ของค่าย Hasbro ที่จะวางจำหน่ายในปี สองพันยี่สิบหก บ่งชี้ว่าคาแรคเตอร์ของ Hulk ใน line-up นี้อาจจะเป็นเวอร์ชัน Savage Hulk ซึ่งเป็นสิ่งที่หลายคนคาดหวังว่าจะได้เห็นใน Brand New Day นี่เองครับ เพราะว่าร่าง Smart Hulk ที่เกิดจากการทดลองของ Bruce Banner ในช่วง The Blip ได้รวมกันระหว่างสมองอันชาญฉลาดของบรูซและความแข็งแกร่งของฮักเข้าไว้ด้วยกัน นั่นทำให้ตัวตนที่เป็นของฮักจริงๆ ถูกเก็บซ่อนเอาไว้ในร่างกายนี้ เพราะว่าในภาพยนตร์ Thor Ragnarok รวมไปถึงตอนต้นของ Infinity War ได้บ่งชี้ว่าตัวตนของบรูซแบนเนอร์และตัวตนของฮักนั้นเป็นจิตสำนึกแบบของใครของมันแยกกันชัดเจนนั่นเอง
เจ้าเป็นเพื่อนแบนเนอร์
ข้าไม่ใช่เพื่อนแบนเนอร์ข้าปลื้มเจ้า
เพื่อนแบนเนอร์
ข้าไม่ชอบแบนเนอร์เอ่อ
คำถามสำคัญเลยครับ ถ้าเกิดว่า Savage Hulk ยังคงอยู่ เขาจะจำได้หรือไม่ว่า Peter Parker คือสไปเดอร์แมน หลังจากคาถาลบล้างความทรงจำของด็อกเตอร์สเตรนจ์ที่ได้ไล่ออกไปในตอนจบของ No Way Home จิตสำนึกของฮักที่จมอยู่ใต้รังสีแกมมาจะรอดพ้นจากคาถาของด็อกเตอร์สเตรนจ์ไปได้หรือไม่ เพราะด้วยคาถา Runes of Kof-Kol ของด็อกเตอร์สเตรนจ์ทำให้ปีเตอร์ถูกลืมโดยทุกคนในชีวิตของเขา ผู้เขียนบทอย่างคริสแมคคานาและอีริกซัมเมอร์ที่เขียนบทของ No Way Home รวมไปถึงเรื่องล่าสุดอย่าง Brand New Day ด้วย ได้อธิบายว่าพวกเขาตัดสินใจที่จะเขียนเรื่องราวใน No Way Home ให้เน้นไปทางอารมณ์ความรู้สึกมากกว่า หากมีคำถามเกี่ยวกับรายละเอียดที่ยังไม่ได้รับคำตอบในหนังเรื่องนั้น อย่างเช่น การลบความจำไปแล้ว ใบขับขี่หรือหนังสือเดินทางของ Peter Parker จะเป็นยังไงต่อไป พวกเขาเลยตอบว่าคำถามเหล่านั้นครับ เราจะตอบอีกทีในหนังเรื่องถัดไป หมายความว่าสองมือเขียนบทครับยอมรับว่าจะมีการอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของเวทมนต์ที่ใช้ลบความทรงจำของปีเตอร์เกิดขึ้นแน่นอนในอนาคต ซึ่งโดยหลักการพื้นฐานของคาถา Runes of Kof-Kol ครับมันก็มีกฎของมันอยู่ประมาณ สามสี่ ข้อ หนึ่ง ก็คือทุกคนที่ยังมีชีวิตอยู่ ซึ่งรู้ว่า Peter Parker คือ Spider-Man จะไม่จำได้อีกต่อไป สอง ครับ ทุกคนที่ยังมีชีวิตอยู่ ซึ่งมีความสัมพันธ์กับ Peter Parker จะมองว่าเขาเป็นคนแปลกหน้า และ สาม ความเป็นจริงถูกเขียนขึ้นใหม่ เพื่อเปลี่ยนแปลงบันทึกทางกายภาพทั้งหมดของ Peter Parker ให้กลายเป็นประวัติศาสตร์ใหม่ แล้วสุดท้าย Spider-Man ยังคงมีอยู่ใน Earth หกหนึ่งหก แต่ผู้คนจะไม่รู้ว่าภายใต้หน้ากากนั้นคือใคร พูดง่ายๆว่าใน MCU ทุกคนยังจำ Spider-Man และวีรกรรมของเขาได้ แต่พวกเขาขาดความสามารถในการจดจำใบหน้าภายใต้หน้ากาก Spider-Man หรือมีความจำที่แบบว่าพร่ามัวเกี่ยวกับคนที่อยู่ภายใต้หน้ากากนั่นเอง ทีนี้เรามาดูในส่วนของความรู้เดิมของตัวละครอย่างฮักกันบ้าง ทำไมถึงจะจำได้แล้วมาอยู่ในหนังเรื่องนี้ ความรู้เดิมของบรูซแบนเนอร์หรือ Savage Hulk เกี่ยวกับ Peter Parker นั้นต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะมีน้อยมากๆ เพราะ Spider-Man ปรากฏตัวครั้งแรกใน Civil War ซึ่งเป็นช่วงที่บรูซแบนเนอร์ที่อยู่ในร่าง Savage Hulk ออกนอกโลกไปแล้ว หลังจบศึกอัลตรอนที่โซโคเวีย แน่นอนว่าการออกนอกโลกไปในครั้งนั้น เขาก็ไป landing ลงในดาวซาคานั่นเอง ในช่วงเหตุการณ์ Infinity War ครับ ขณะที่ธานอสบุกมายังเมืองนิวยอร์กบรูซแบนเนอร์ในร่างของ Savage Hulk เองก็ถูกส่งมายังที่นี่เหมือนกัน ก่อนจะกลับร่างมาเป็นบรูซแบนเนอร์ในตอนนั้นบรูซและสไปเดอร์แมนก็ได้อยู่ร่วมซีนเดียวกัน ซึ่งแน่นอนครับว่าบรูซไม่รู้ว่าภายใต้หน้ากากนั้นคือใคร จนกระทั่งจบเหตุการณ์ยาน Q-Ship บุกโลกไปบรูซได้เจอกับแก๊งของสตีฟโรเจอร์ที่เป็นกลุ่มอาชญากรสงครามไปแล้วนาตาชาอธิบายสถานการณ์ของสกอตแลงครับ และก็ตัวของคลินบาร์ตันให้กับบรูซฟัง ในเหตุการณ์ช่วงจบ Civil War ซึ่งบรูซก็ถามกลับไปว่าใครคือสกอตก็ได้รับคำตอบว่าเป็นแอนท์แมนจนเขาได้พูดออกมาว่านี่เรามีทั้งมดมีทั้งแมงมุมเลยงั้นหรือ
สกอตไหน
แอนท์แมน
นี่เรามีทั้งมดทั้งแมงมุมอย่างนั้นเหรอ
เหตุการณ์นี้ครับบอกเป็นนัยๆว่าอเวนเจอร์คนอื่นๆ ได้อัปเดตข้อมูลให้กับบรูซฟัง หลังจากที่เขาออกจากโลกไปนาน และแน่นอนว่าสไปเดอร์แมนเป็นหนึ่งในนั้น ซึ่งแน่นอนกลุ่มของสตีฟโรเจอร์ก็ยังไม่เคยเห็นหน้าของสไปเดอร์แมนหรือ Peter Parker มาก่อนเช่นกัน จนกระทั่งคลังข้อมูลของอเวนเจอร์ได้เผยใบหน้าของ Peter Parker ออกมา เพราะใบหน้าของเขานั้นถูกระบุว่าเป็นหนึ่งในผู้ที่สลายหายไป กลายเป็นผุยผงในช่วงตอนต้นของ Avenger Endgame นั่นเอง ความเป็นไปได้ที่ว่าหากบรูซแบนเนอร์สามารถฝัง Savage Hulk ไว้ในจิตใจได้ลึกพอ และเนื่องจากทั้งสองร่างมีความทรงจำที่แยกกันโดยสิ้นเชิง จึงอาจจะบอกได้ว่า Savage Hulk ไม่ได้รับผลกระทบจากคาถาของ Doctor Strange ที่ได้ร่ายออกมาในตอนจบของ No Way Home แต่แน่นอนครับว่ามันมีปัญหาอยู่จุดหนึ่ง หากไม่ได้รับผลกระทบของคาถาแล้ว Savage Hulk จะรู้จัก Peter Parker ได้ยังไง เพราะทั้งคู่ไม่เคยได้เห็นหน้ากัน ไม่ได้เคยอยู่ร่วมซีนด้วยกันเลย จะมีก็แต่ตัวของ Smart Hulk หรือ Professor Hulk ในศึก Endgame ครั้งสุดท้ายที่ Spider-Man เปิดหน้าเปิดตาออกมา แต่ทว่ามันมีอยู่จุดหนึ่งครับที่อาจจะ ร่วมกันได้ ก็คือโอเคแหละสองความทรงจำอาจจะแยกกันชัดเจน แต่เท่าที่เราเห็นการเดินทางของบรูซแบนเนอร์แล้วก็ฮักมาเนี่ยเราจะรู้ว่าทั้งคู่ค่อนข้างที่จะคลับคล้ายคลับคลาในแต่ละตัวตนนั้นโผล่ออกมา อย่างเช่น ตัวของบรูซแบนเนอร์คลับคล้ายคลับคลาเพื่อนของ Savage Hulk อย่างวอลคิรีที่ดาวซาคา ตอนนั้นเนี่ย Savage Hulk ไม่ยอมคืนร่างมาเป็นบรูซนานถึง สอง ปี จนเขามีสังคมเป็นของตัวเอง มีตำแหน่งเป็น Gladiator แล้วก็มีเพื่อนอย่างวอลคิรีนี่เอง ซึ่งในตอนที่เขาเป็น Savage Hulk เขาก็จดจำในส่วนของบรูซแบนเนอร์ได้บ้างเช่นกัน อย่างเช่น รู้ว่าทอเนี่ยเป็นเพื่อนของบรูซแล้วก็รู้ว่าโลกเนี่ยไม่ต้องการฮักหมายความว่าความทรงจำที่แยกกันชัดเจนก็จริง แต่มันอาจจะเกิดการเหลื่อมเป็นความทรงจำพร่ามัวที่มันจะ merge เข้ามารวมกันได้ ทีนี้พอตัวของบรูซแบนเนอร์ใช้เวลานานกว่า สิบแปด เดือนในการรวมร่างระหว่างฮักแล้วก็บรูซเข้าด้วยกันจนกลายเป็น Smart Hulk หรือ Professor Hulk ในตอนนั้นเองครับที่ Smart Hulk เนี่ยเห็นตัวของ Spider-Man ถอดหน้ากากและก็คือ Peter Parker ในศึกสุดท้ายของ Endgame ความจำส่วนนั้นอาจจะถูกถ่ายเทไปยัง สอง ความทรงจำระหว่างบรูซแล้วก็ฮักก็เป็นไปได้ นั่นจึงเป็นที่มาของการที่ Savage Hulk จะจดจำตัวของ Spider-Man ได้ แต่แน่นอนว่าความสัมพันธ์อาจจะไม่ได้มี relationship อะไรมากชัดเจน ขนาดตัวของทอในทอแร็กนาร็อกเอง สนิทกันมาตั้งขนาดนั้น ก็ยังมีรายละเอียดในส่วนของความจำน้อยมาก จุดหนึ่งครับที่เป็นทฤษฎีที่จะโยงใยไปได้ว่า Savage Hulk จดจำ Peter Parker ได้ยังไง ก็คือทฤษฎีที่จะเล่าต้นกำเนิดของ Peter Parker ว่าถูกแมงมุมอาบรังสีกัดยังไงกัดตอนไหนอะไรอย่างนี้ เพราะในจักรวาล MCU Spider-Man เวอร์ชันนี้ เรารู้ว่าเราไม่ได้เห็นต้นกำเนิดของเขาเหมือนรุ่นพี่อย่างโทบี้แล้วก็แอนดรูแต่รู้ว่าเขาถูก Spider-Man กัดมาแล้วนานกว่า หก เดือน จนตัวของโทนี่สตาร์กไปพบเข้า มันก็เลยมีหนึ่งทฤษฎีที่เชื่อกันว่า Peter Parker ที่ถูกแมงมุมอาบรังสีกัดนั้น อาจจะเป็นแมงมุมอาบรังสีแกมมาจากแลบของ Avenger Tower ที่บรูซแบนเนอร์และโทนี่สตาร์คคิดค้นทางวิทยาศาสตร์ต่างๆ นานาอยู่ในตึกนี้ และแน่นอนว่าการที่มีรังสีแกมมาอยู่ในตัวของทั้งคู่ อาจจะเป็นจุดเชื่อมโยงในส่วนของความจำหรือการดึงดูดอะไรบางอย่างก็เป็นไปได้ คล้ายกับสไปเดอร์แมนใน comic ที่จะมีฟีโรโมนหรือ Spider-Sense ที่ตัวของสไปเดอร์แมนนั้นจะดึงดูดหากันระหว่างสไปเดอร์แมนด้วยกันเอง อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทฤษฎีที่จะทำให้ Savage Hulk มาอยู่ในหนังเรื่องนี้นั่นเอง ต้องบอกเลยว่าเป็นทฤษฎีที่น่าสนใจมากๆ เพราะผมเองก็อยากจะย้อนกลับไปอยู่เหมือนกัน กลับไปดูต้นกำเนิด Beginner ของ Spider-Man เวอร์ชันนี้ว่าไปทำอะไรมาทำไมถึงถูกกัดอะไรอย่างนี้ ถูกกัดได้ยังไง ถึงกลายมาเป็น Spider-Man อย่างที่เราเห็นนี้ ซึ่งมันน่าจะเป็นอีกหนึ่งปมเนื้อเรื่องเลยก็เป็นไปได้ที่จะอยู่ใน Brand New Day เพราะว่าใน Brand New Day จะมีองค์กรหนึ่งที่ว่ากันว่าออกตามล่าผู้มีพลังพิเศษอย่าง Damage Control ที่ก็มีภาพหลุดออกมาในหลาย ๆ ฉากมากมายแล้วเช่นกัน แล้วทฤษฎีการดึงดูดกันก็ค่อนข้างที่จะน่าสนใจมาก ๆ เพราะเรายังไม่เคยเห็น Spider-Man กับ Hulk ได้อยู่ใน บริเวณหรือพื้นที่ใกล้ๆกันเลย พอหลังจบ Endgame เนี่ยฮักเองก็โอนี้ไปอยู่ไกลเลยอยู่ริมทะเลอะไรอย่างนี้ ส่วนปีเตอร์ก็ตามเรื่องตามราวอยู่ในนิวยอร์กนั่นเอง นี่ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจครับสำหรับตัวละคร Savage Hulk ที่จะมาอยู่ใน Spider-Man Brand New Day ทำไมเขาถึงมาอยู่ในนี้ได้ และการที่เขาจะกลายเป็น Savage Hulk ได้เนี่ยมันจะเป็นไปได้ยังไง ซึ่งผมก็มีทฤษฎีเล่าไปแล้วในคลิปที่ผ่านมาถึงการที่มิสเตอร์เนกาทีฟจะมากลับด้านศีลธรรมกลับความใจเย็นกลายเป็นความโกรธอะไรอย่างเงี้ยก็เกิดเป็น Savage Hulk ขึ้นมาได้ เพราะตอนนี้ตัวของบรูซเนี่ยก็เพิ่งกลับมาจากดาวซาคาไปเอาลูกชายกลับมาอยู่ที่โลกนั่นเอง ซึ่งก็ยังอยู่ในฟอร์มของ Smart Hulk นั่นเอง แต่ทว่าในภาพหลุดนั้นเขากลับกลายเป็นเพียงแค่ดรบรูซแบนเนอร์ธรรมดา ก็ต้องมารอดูกันว่าเหตุใดกันแน่ที่เขากลายเป็น Savage Hulk และจะได้มาอยู่ร่วมกับสไปเดอร์แมนที่หลายแหล่งข้อมูลต่างว่ากันว่าน่าจะเป็นในส่วนความทรงจำที่เป็นสองความทรงจำแยกกันชัดเจน แต่กับคลายกับคราผ้ามัวเข้ามาทำให้ตัวของ Savage Hulk จดจำสไปเดอร์แมนได้ หรือ สอง ก็คือเล่าเรื่องต้นกำเนิดของสไปเดอร์แมนที่จะโยงใยไปถึงรังสีแกมมาหากแมงมุมที่กัด Peter Parker มีรังสีแกมมาอาจจะดึงดูดตัวของ Savage Hulk มาหากันก็ได้ เพราะว่าแน่นอนครับฮักก็คืออบอวลไปด้วยรังสีแกมมาชัดเจนทีเดียว แล้วคุณล่ะคิดยังไงกันบ้างกับคำถามที่ว่าทำไมฮักถึงมาอยู่ใน Spider-Man Brand New Day ได้ยังไง ก็คอมเมนต์พูดคุยกันเอาไว้ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ขอบคุณที่ดูจนมาถึงตอนนี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามสนับสนุนเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับคลิปนี้ผมไปแล้วสวัสดีครับ